บทที่สิบสชยาสนากตาพุทธาชีตวามาลังสวาหานังจัตุสัจจาพลังละสังเยปิวิงสุณลาสภาตันหังกะลาทะโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสเพปติตาทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพูโทรธรรมโมทวิโลจเีสังโคปฏิทโตไมหังวเลสสพพะคุนากโรหะทะเย,ยมีอนุรุธโทสาลีพุทโทจะทักคินีโกทันโยปิกธิภาคัตสมงมโมขันลาโน วาเมเกทักคินีสเวสวันีไมหังอาสูงอนันทะลาหุลากัสโปจะมะหาหนาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกตโสาปิธิภาคัสมิงสุริโยวัปปลังกาลนิสินโนโสิริสัมปันโน โสติโตอุนินปังคโวกุม,มาลก,กัสโปเทโลมเหสีจิตตะวาทโกโสไม่หังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิกุณาโลปุนโนอังคุม,มาลิมาโลอุปาลีนันทะสีวลีเทละปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลากาม,ามะเส สาตสีตีมหาเทลาวิชาตะชินะสากวาเอตาสีตีมหาเทลาชิตะวันโตชิโนรสาชิลันตาสีละชินะอังคะมังเกสุสันทิตารัตานังปุริโตอาสิทักินเมตะสุตะกัง ทชักังปะะัจฉโตอาสิว่ามีอังคุลิมากาลังขันธโมและผลิตตันจะอาภาณาเพียสุตะกังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปกาละสันติตาชินานานาวะสังยุตตา สัปตาปกาลางตาวาตาปิตาทิชาตาพาหิลันพาหิลัดมัดตุปัตถวาเอสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเชลีชนะปัญชะมละคิมหิวิหารันตงัง นมฮิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพตมหาปุริสาสภาอิจจะวะมันโตสุขุโตลักสุโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตะลาโยสัมสัต ธรรมมานุษย์ภาวาปาริโตจะรามิชนณปัญชะเลติ